เอาเยอะ นี่ดิ เออเต็มอยู่ดิ
ตามไหมอ่ะ เททิ้งเลย
โอ้อันนี้เครื่องตำมะละกอตัวนี้
นี่ครับ ก็เกียมอาจารบี
เออเที่ยงตามมาแล้วก่อน
อาจารย์ไทยครับ
อัจระบีเลยกับบอยบอยให้บอยมัน
ผมคนตำ
โอ้ เสียบอยรายการเดี๋ยวของอาจารย์ไทยใหญ่เท่านี้ไหม ใหญ่เท่านี้ไหม
ไม่แนว
ฮะ
อย่าไปนี่เอ็กแกยิ่งหุนหวยอยู่นั่นน่ะ นี่จิ้มอ่ะ
เมื่อวานนี้กลับบ้านไปก็ไม่ได้อะไรอารมณ์เสีย
มาของใครขาดละเนี่ยยังเหลือน้อยเนี่ย
เอานี่ไปขายเหรอทำไมไม่เอาอื่นด้วย
อ๋อนี่มันเหลือใช่ไหมพี่
เหลืออยู่น้อยแต่ว่าตะเหล่ายืมก็บอกไปก็เลยไม่ได้กรอกไว้ไง
อ่ะครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ ทำไมอารมณ์เสียแท้วันนี้อารมณ์บ่จอย ฮะ ไปบ้านมาเมื่อวานนี้ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้อะไรเลยได้กระเป๋ามาพอดีเปลี่ยนถุง
มาเปลี่ยนถุงเปลี่ยนกระเป๋า
กระเป๋าขัด
ไม่ได้ไป ซ้ำบ่
บอแล้ว
ติดไฟแดง โอ้กำ อามเขาบอกว่าไปแล้วติดไฟแดง
นี่มาหาอา
ธรรมดาแมคโครไม่น่าติดไฟแดงไง
<laughs> ธรรมดาไม่โคไม่น่าติดไฟแดงนะ
สู้อาร์มไม่ได้อาร์ม ตีปันครับตีปัน อาร์มจีติดตูด้วยกระบะเลย ไม่จอด ไม่จอด
แต่ก็โดนใบสั่งก็โดนหมดเลย ยันโททงเนี่ย
พี่ไทยบอกว่าเมื่อวานนี้กลับไปบ้านอุตส่าห์รถไม่โคนไม่ติดไฟแดงนะมันไม่ได้ออกไปไหน ใส่มันก็จกอย่างเดียวนะว่าจกที่บ่อเสร็จแล้วว่าจะไปจกกับเมียนะ เผอิญว่าเมียติดไฟแดง
แรงไม่แรงก็ กลัวไม่โคปิวให้นะต้องมาค่อยๆอะ
พูดขนาดนั้นเลยอ่ะ
เรื่องของเรื่องใส่เกียร์มันคือ
ถ้าได้วิ่งแล้วไปได้หมดเลยไอตอนจอดตอนอะไรนี่ใส่ยาก
ซูเปอร์เกตนี่ใส่เกียร์หนึ่งไม่ได้ต้องใส่เกียร์สามเกียร์สี่เลย
ใส่ยากพี่ ขนาดผมขับไปลานตะโนดอะผมหาเกียร์สามไม่เจอผมใส่เจ็ดเลย <laughs> ขามเลยแล้ว
เอามาเลยบ้านเดียวเนี่ย
มันนี่มีกระบอกป้าเอาไปอัดก่อนนะแต่เดี๋ยวผม
แสดงว่ามึงกระโดดห้อง
อัดไหมก็ไม่ใช่
เออ มันหา
โอ้มึงเอาไปอัดมึงเลยเนี่ยงั้นน่ะของบอย
มาขยับหนึ่งเอ้าสามไม่เข้าไม้หนึ่งสามไม่เข้ากระโดดเลย
จะเอาอัดไม่โคตร
ของกูอัดไปแล้ว
อ้าวไม่เฮียเกียร์เจ็ดหรือวะเฮ้ยไม่ใช่ขายอยู่สามแยกอยู่สายเจ็ดอะ พี่ตินให้ขับไปเปลี่ยนยางอยู่ลานตะโนด <laughs> กูจะถึงร้านไหมนอกปาดเหงื่อแล้วกูเกียร์ เอออีกสักพักไปได้เว้ยบืดไปได้เฉย
ไม่หาหรอกหาเลยดูไอ้ตอนขุดอยู่บ่อเอ้ยตอนนั้นไปไหนวะอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ คมมีดวะ
ฮะ
คมมีด
ตอน ไอตอนจะวิ่งไปไหน แกกะโชว์เลย โอ้สับเกียร์ว่าว
เอาทุ่ง
โอ้ สองหนึ่งสองผ่านสามเบ้าเลย
เฮ้ย <laughs> เออมันจะตกมาเกียร์สองเกียร์หนึ่ง
น้อง เอานี่อุ่นด้วยนี่ รูดใส่
จ้า
ผลกันเลย
กันเลย รูดใส่กันเลย ผมอันนั้นจะได้มีน้ำ
อ้าวงั้นพี่ก็ต้องเอา
พี่ไทยบอกว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีครับเมื่อวานนี้ไปไม่ได้ค่าของ <laughs> ไม่ได้ไปปล่อยว่าจะไปเช็คหัวเทียนให้เต็มที่เลยอ่ะ
หัวฉีดหัวฉีด
เออจะไปเช็คหัวซีดให้เต็มที่เลย
เครื่องยนต์ดีเซลนะไม่ใช่เบนซิน
โดนเล่นงานนี้ก็ได้
ให้ลูกชายกูดูอยู่นะ
ดูอ่ะมันเย็นไม่เย็นเป็นวุ้นเลยอ่ะแช่มาในนั้นนะ
เขาเรียกเป็ดวุ้น
เป็นวุ้นไหม โอ้โหโดนพี่เหล่าเล่นอีกก็ได้
เดี๋ยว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  ขนาดหัวหน้าโจเลยยังโดนนะเมื่อคืนนะ เจอเหล้าไปอะ
เสียบ
เก็บนี้อีกนะ
เสียบดอกเดียวแก <laughs> แกคิดไม่ออกว่าจะไปยังไงดี เสียบ
โอ้พี่ธงนี่ขาโหดครับ เติมน้ำมันทีเดียว5 แกลลอนเลยอะ สายจวดตัวนี้
ถ้าเต็มจริงไม่เต็มนั่น
เต็มไหม5 แกลลอนนะ1,000 2,000มันแค่2,500เองเนาะถ้ามันเต็มถังกี่พันพี่ธง
ไม่เคยเต็มสักทีนะ
ใช่ไหม นี่ครับอาจารบีหูแหนบเต้าแหนบ
ออกแล้วก็ไม่บอกอีดอก
เอา ตอนนี้ก็จะกินข้าวครับ รอผู้ใหญ่บ้านมาบอกที่ทำการ ขุดนะครับแล้วก็ที่เท ว่าจะบอกน้ำตรงไหน
เออ แต่ผมล้างมือก่อนล้าง
โอ้ตังเยอะปะนั่นนะมาให้ลูกน้องใช้ได้ไหม เดินนับตังปุ้ยปุ้ยอยู่
เฮ้ยเบิร์กไงเบิร์กไง
โอเคก็แกบอก
มีแต่เงินเขาอะไรอยู่นี่ มีแต่ของเมียทั้งนั้น
อารมณ์มาจ่อยเด้วันนี้อ่ะคอยดูว่าจะตักให้เต็มอุ้มอ่ะคอยดูคอยตักเต็มทุกคัน
รอบนาวิ่งนี้เลยนี่ วิ่งนี้ไปสูง
บอพี่บอย เขาไปเมื่อวานนี้นี่เขาบอกว่ากูอยู่สระกูจกอย่างเดียวไปถึงบ้านไม่ได้ไปจกเขาแล้วติดไฟแดง
ปรุงยัง
<laughs> ไปเสียเที่ยวอยากกลับมาบ่อยเต็มที่เลย <laughs> ลูกชายเอ้ยดูพ่อไว้ด้วยลูก <laughs> เต็มที่
แล้วก็ไม่เช็คก่อนว่าหัวฉีดมันรั่วหรือไม่รั่ว
หนูตอนนี้มันตันแล้วตอนนี้นะ
แล้วมันก็ไม่บอกนะว่าไม่ต้องมาร์กว่ะ
ไปใครวะ
ไปด่าไปโดนด่า
<coughs> แต่ไทย
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลย
เออพี่ไทยเอ้ย
ไอเราก็ก้าวไกลมาเดี๋ยวยาวสาย12ใช่ไหม
เออ
ไกลบ้านนี่ก็อีกนาน <laughs> ไหนได้ มึงก็ไม่บอกกูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป
เซ็งเลย
ใจมันก็คงคิดว่านี่แหละเขาคิดว่า
เจ้าอีกเจ้าหนึ่ง
เตี้ยดมป่ะตรงนั้นใช่ป่ะ
คิดว่า
ฮะ
เตี้ยดมป่ะ
อะไร
ที่แรกมีสี่เจ้า
ของบันตะเมียน
โหให้มันอัด
200 รุ่น8
เอาจระบีนี่กอกหน่อยมันไปอัดสมดก็บอกเลยมั้งน่ะ ได้ที่
ทงเราเองไปอะไรทำไมมันฟืดฟืดอย่างนั้นวะ
ยกหัวแล้วลมมันร่วงอะไรอันสายลมมันอันนี้
คณะกรรมกร
ไม่เป็นไรพี่
กับข้าวกับข้าวถุงเยอะแยะเลย
จ บงานนี้ก็ให้ลูกชายมารับ
กับข้าวถุงเยอะแยะเลย
ไปครั้งนี้ต้องเอาแบบให้คุ้มเลยอะ
ไก่บ้านหรือไก่ป่า
พี่นับถอยหลังเลยประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไก่หัวหน้าช่วยเอาหัวหน้าช่วยมาบอก
เมื่อวานตอนเย็น
มาบุฟเฟ่ต์
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมพี่นับถอยหลังตั้งแต่วันนี้อาทิตย์หนึ่ง
ข้าวเหลือ
ครบอาทิตย์ปุ๊บพี่โทรให้ลูกชายมารับเลยมาไป
น่าไปถึงวันที่7เลยที่8
โอ้อดเอาอดเอา
คนหนึ่งวัน
อดเอา คุณสงสารพี่ไทยได้วะ
ใช่อ่ะ มัน กัดวะกัดวะ ดึงได้อยู่ลุงเริ่มต้องยาว
อะไรพี่
นี่สายมันแตกแล้วนี่
ใส่ตรงไหนใส่ตรงนั้น
สายน้ำมัน
น้ำมันปั๊มลมอ่ะ
น้ำมันเข้าปั๊มอ่ะ
ใช่ไหม
ปั๊มลมอะไรอ่ะปั๊มอะไรแล้ว
ปั๊มโซล่านะ
ปั๊มโซล่านี่แหละมาจากถังอ่ะ
ไม่ใช่มันล่วงหน้าเดี๋ยวพี่
สายมันแตกไม่ได้ว่าพูดถึงมันรั่ว
ผมพูดถึงเรื่องลม
โอ้ลมมันรั่วนู่น
คุยกันไม่เข้าใจ
วิ่งอยู่บ้าน
ไม้คนละท่อนเลยเอ้า
วิ่งอยู่บ้านติมเลยนี่ ไอ้ธงเนาะ
ไปครับ
วิ่งอยู่บ้านติมเลย หลุดออกเลยธงดึงออกเลยปึ๊บ นี่เป็นดิ่งได้อ่ะมันขึ้นมากใช่ไหมความร้อนน่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนภัยครับ
ครับกี่ล้อจะวิ่งเลย
โอ้ยมันปิ้นแล้วไอ้ธง ปิ้นแล้ว
โอ้หลับไปไม่รู้เรื่อง
เยอะ
ยังไม่เมาหรือว่าเมาหลับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ พี่ไทยก็นับเวลาถอยหลังอีก7 วันครับ จะได้ไปเช็คหัวฉีด
เกือบจะขึ้นเต้นไม่ได้
อารมณ์เสียมาถึงว่าบ่นให้ฟังเลย
ถึงอ่ะ
ผมมาถึงแล้วบ่นให้ฟังเลย
ก็บอกว่าให้เช็คก่อนให้เช็คก่อนไปก็ไม่เช็คไปถึงไฟแดงแล้วลมเสีย โอ้
กะว่ากะไปวันนี้จะเอาให้เต็มที่เลยโดยส่ง
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
หัวฉีดตัวเองก็ไม่ได้เช็คสักหัวเลยเป็นไงล่ะ
ติดไฟแดงบ่
ติดไฟแดงแล้วว่าได้เช็คทำไมไม่ผ่าเลยป๋า
ติดไฟแดง
ฮะ
เรืองาม ไฟแดงไม่เบรก
ใบขับขี่ยังไม่มีเลย
ไม่มีผ่าเลยไงล่ะ
ใบขับขี่ก็มีไปน้อยด้วย
รถกระบะไว้เลย กระทงเป็นเหตุ
เฮ้ยมัวมาซื้อใบขับขี่ไปให้แก
ไปขี่มีไม่น้อยเอง
ได้เลยล่ะ
ฮะ
อยู่แถวนี้ไม่มีซื้อ
ไปซื้อมาแล้ว
ซื้อไหมยัง
แกซื้อมาแล้วมั้ง
บอก
ตอนที่ไปซื้อด้วยกันแหละ
ได้อีกประมาณ3-4 วันนู้นจะซื้อตรง100เนาะ
บอกให้เขาเอาทอดออกเลยนะตรงๆนะเกียร์3เกียร์4อะ
เดี๋ยวตรงประกลชัยอะรถตู้มาจอด
โอเคครับ
แขวนไว้เต็มเลย
คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวนี้เกลื่อนแล้ว
คลิปนี้ก็สงสารอาจารย์ไทยครับพอดูครับ อารมณ์เสียนี่จัดหนักจัดเต็มทุกคันนะ
เต็มเลย แล้วสี่แยกไฟแดงอะไรกัน
เนี่ยตะไทย
เฮ้ยเส้น 24 เยอะ
นี่ก็คมพอๆกับ
โอเคครับ
ตลอด
กระท่อมเลยนะ
คนขายข้าวหลามยังขายไอ้ใบไม้
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ